เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ไมค์ wireless นะครับ ที่ระยะสามเมตรนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ห่างจากกล้องนะครับสามเมตร เดี๋ยวเราลองปิดไมค์ดูนะครับ อืม ฮัลโหล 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 นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เปิดไมค์แล้วครับ ที่ระยะห่างสามเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองที่สิบเมตรบ้างนะครับ นี่นะครับ เราเดินมาเรื่อยนะครับ อยู่ที่ระยะสิบเมตรนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับสิบเมตร ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราก็ได้เดินมาถึงระยะสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปิดไมค์อีกทีนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เนี่ย ตอนนี้ได้ ได้ทำการเปิดไมค์ที่ระยะสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังผลนะครับว่า ความชัดเจนระหว่างเปิดไมค์กับปิดไมค์ที่ระยะสิบเมตรเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปอีก ที่ระยะสี่สิบเมตรนะครับ อันนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ถึงสี่สิบเมตรแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ยังเปิดไมค์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองปิดไมค์ที่ระยะสี่สิบเมตรนะครับ ว่าจะได้ยินเสียงกันไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เนี่ยตอนนี้เราได้ทำการเปิดไมค์ที่ระยะสี่สิบเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบที่ระยะห้าสิบเมตรอีกนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ เดินมาถึงจุดระยะที่ห้าสิบเมตรแล้วนะครับ ห้าสิบเมตร เราไมค์ wireless ตัวนี้นะครับ ที่ราคา หนึ่งบาทได้ถึงสองไมโครโฟนนะครับ ว่าที่ระยะห้าสิบเมตรจะสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ระยะห้าสิบเมตรนะครับ แล้วเราก็จะปิดไมโครโฟนนะครับ ฮัลโหล ตอนนี้ได้ทำการเปิดไมโครโฟนนะครับ ที่ระยะ ห้าสิบ เมตร นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลอง ไปดูนะครับว่าที่ ห้าสิบ เมตรจะมีความชัดเจนต่างกับ สาม เมตรแค่ไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอ สวัสดีนะครับ เพราะว่าไมค์ตัวนี้นะครับ ราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ ได้ถึง สอง ตัวนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท สอง ตัวก็เท่ากับตัวละ เก้าสิบ กว่าบาทนะครับ สามารถทำงานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเป็นพันนะครับ จากมูลค่าเป็นพันนะครับ ก็เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ